วงเดียวที่อยู่บนโลกนี้นะที่อยู่บน solar system นี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า the sun consists of a core ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีแก่นของมันแก่นของดวงอาทิตย์ จริงๆแล้วอ่ะดวงอาทิตย์เนี่ยเขาอ่ะเป็นสภาวะแก๊สนะครับ มันจะมีการเกิดปฏิกิริยาภายในตัวเขาอยู่เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าดวงอาทิตย์เนี่ยประกอบด้วยแก่น แก่นก็คือตรงกลางของเขา แล้วก็จะมีบริเวณที่เรียกว่า inner zone นะครับ inner zone แล้วก็ atmosphere นะครับ inner zone ก็คือโซนตรงข้างในแล้วก็มีนะครับชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ชั้นบรรยากาศนะฮะ atmosphere นะครับ ชั้นบรรยากาศแต่ละชั้นนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นขอบเขตนะครับ แต่ละชั้นที่เขาบอกนะ these layers do not have sharp boundaries but blend gradually into each other นะครับ ก็คือแต่ละชั้นเนี่ยมันไม่ได้แบ่งแบบชัดเจนนะครับ มันจะมีการค่อยๆผสมกันอย่างค่อยๆผสมกันของชั้นแต่ละชั้นของดวงอาทิตย์นะฮะ ตรงกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะเรียกว่า the core ครับ the core ของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของดวงอาทิตย์ แล้วก็มีอุณหภูมินะครับ temperature ประมาณ 15 ล้านดีกรีเซลเซียสนะครับ และเขายังบอกอีกนะครับว่าตรงกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยไม่มี liquid และ solid ปรากฏอยู่นะครับ because no liquid or solid can exist at temperature นะครับ ที่อุณหภูมิ 15 องศาไม่มี liquid และ solid แน่นอนนะครับ ตรงกลางของดวงอาทิตย์ประกอบด้วยแก๊สเพียงอย่างเดียวเท่านั้น The core is made up of only gas ตรงกลางมีเฉพาะแก๊สเท่านั้นนะครับในบริเวณ core ของดวงอาทิตย์นะครับ หรือตรงกลางของดวงอาทิตย์นะฮะจะมีปฏิกิริยานะครับที่เรียกว่า nuclear fusion นิวเคลียร์นะครับเป็นตรงกลาง ถ้าหากว่าเราพิจารณานะครับขนาดของอะตอมขนาดเล็กนะครับอะตอมเนี่ยมันจะเป็นหน่วยที่เล็กๆของทาง science ใช่ไหมครับเขาบอกว่าอะตอมทุกอะตอมอ่ะจะมีนิวเคลียสหรือมีตรงกลางนะครับ มีนิวเคลียสตรงนิวเคลียสเนี่ยเขาจะประกอบด้วยอนุภาคที่เป็นประจุบวกนะครับ อนุภาคที่เป็นประจุบวก แล้วก็มีอนุภาคที่เป็นประจุลบวิ่งรอบๆ อนุภาคที่เป็นประจุบวกเนี่ยเขาเรียกว่าโปรตอนนะฮะ โปรตอน อนุภาคที่เป็นประจุลบเขาเรียกว่าอิเล็กตรอนนะครับ และตรงกลางเนี่ยนะครับเซอร์เจมส์แชดวิกเขาก็บอกว่ามีนิวตรอนเป็นอนุภาคที่อยู่ตรงกลางนะครับ เการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยมันเกิดจากการที่โปรตอนนะครับโปรตอนที่เป็นโปรตอนของไฮโดรเจนนะครับมันฟิวรวมกัน2ตัวนะครับไฮโดรเจนฟิวรวมกัน2ตัวเกิดเป็นอะตอมใหม่ที่ชื่อว่าอะตอมของฮีเลียมเมื่อเราอ่านไป ท้ายๆเขาจะบอกว่าองค์ประกอบของดวงอาทิตย์ส่วนใหญ่มีไฮโดรเจนฮีเลียมนะครับการเกิดปฏิกิริยาที่มีการรวมกันของโปรตอนหรือนิวเคลียสตรงนี้ฮะที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชันตรงนี้นะครับจะทำให้มีการคายความร้อนออกมาคำว่าคายความร้อนภาษาอังกฤษคือ exothermic นะครับแปลว่าการแบบว่าปล่อยความร้อนออกมานะครับเป็นปฏิกิริยาเคมีที่มีการปล่อยความร้อนออกมา ความร้อนนะครับจะเจอในฟิสิกส์นะครับก็คือ heat นะฮะในคอร์สนี้ก็จะมีฟิสิกส์ด้วยนะครับความร้อนคือ heat ปล่อย heat ออกมาก็จะทำให้พลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมายังดาวเคราะห์ต่างๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ จากน้องแก้มมาแล้วใช่ไหมพี่เหมือนได้ยินน้องแก้มแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
โอเค พี่ทำหน้าจอมันจะเต็มมันจะมองไม่เห็นน้องๆเพราะว่าพี่จะได้แบบว่า ไปพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยอธิบาย passage ไปนะครับ สรุปความหมายของนิวเคลียร์ฟิวชันนะครับก็คือการรวมกันของนิวเคลียสนิวเคลียร์ฟิวชัน นะฮะคือการฟิวของนิวเคลียสนะฮะ ของอะตอมฮะ เป็นการฟิวรวมกันของนิวเคลียสของอะตอมดูคร่าวๆไว้